สาม ความแตกต่างระหว่างแผ่นยางกันเสียงและแผ่นยางทั่วไป หลายคนมักคิดว่าการเลือกใช้แผ่นยางทั่วไปมาทดแทนแผ่นยางกันเสียงก็ได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วการใช้แผ่นยางทั่วไปไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีในการลดเสียงแม้แต่น้อย เพราะว่าแผ่นยางทั้งสองชนิดนี้มีความแตกต่างกันหลากหลายด้าน และนี่ก็คือสามความแตกต่างระหว่างแผ่นยางกันเสียงและแผ่นยางทั่วไป หนึ่ง ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน แผ่นยางกันเสียงเป็นแผ่นยางที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อลดหรือปิดกั้นการส่งผ่านของเสียง ไม่ว่าจะเป็นการส่งผ่านของเสียงจากภายในสู่ภายนอก หรือการเสียงจากภายนอกเข้ามายังด้านใน เหมาะสำหรับการนำไปใช้งานต่างๆ ที่จำเป็นต้องมีการควบคุมเสียงรบกวน อาทิเช่น โฮมเธียเตอร์ สตูดิโอบันทึกเสียง พื้นที่อุตสาหกรรม และอาคารที่พักอาศัย ส่วนแผ่นยางทั่วไปมีความหลากหลายมากกว่า นิยมนำไปใช้งานในด้านอุตสาหกรรม อาทิเช่น ซีล ปะเก็น แผ่นปูพื้น แผ่นยางรองเครื่องจักรเป็นต้น ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อใช้ในการกันเสียงเป็นหลัก ข้อที่สอง สูตรการผลิต แผ่นยางกันเสียงเป็นแผ่นยางที่มีการพัฒนาสูตรมาโดยเฉพาะ มีความหนาแน่นสูง ลดการส่งผ่านของเสียงได้มากที่สุด มีความแข็งถึง แปดสิบ ชอ เอ และมีน้ำหนักมากกว่าแผ่นยางทั่วไปถึง สอง เท่าเมื่อเทียบกับความหนาเดียวกัน ในขณะที่แผ่นยางทั่วไปไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการใช้งานกันเสียง มีความหนาแน่นต่ำ นิ่มและยืดหยุ่น มีความแข็งโดยประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า ชอ เอ ข้อที่สาม ประสิทธิภาพการเก็บเสียง แผ่นยางกันเสียงได้รับการออกแบบทางวิศวกรรม เพื่อให้ลดการส่งผ่านของเสียง ดูดซับเสียงที่ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นเสียงจากภายนอกเข้ามายังด้านใน หรือเสียงจากภายในออกไปยังด้านนอก อีกทั้งยังเป็นฉนวนกันความร้อน ช่วยควบคุมอุณหภูมิ ทนทานต่อความชื้นไม่เป็นเชื้อรา ส่วนแผ่นยางทั่วไปไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการใช้งานกันเสียงเป็นหน้าที่หลัก แม้ว่าอาจจะมีการลดเสียงได้ในระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับแผ่นยางกันเสียงที่ได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะ ดังนั้นในการเลือกใช้แผ่นยาง คุณจึงควรเลือกใช้แผ่นยางให้เหมาะกับฟังก์ชันการนำไปใช้งาน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ป้องกันปัญหาและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นหลังการติดตั้งใช้งาน หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการสั่งแผ่นยางกันเสียง สามารถสอบถามได้ที่แบรนด์ HyperSheet ผ่านช่องทาง LINE Official Account at พี ที ไอ Rubber หรือโทรหาเราตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ หรือเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แผ่นยางได้ที่แบรนด์ HyperSheet